ผมเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วแล้วเวลาแป๊กผมจะหยุดทันที เราต้องมีหลักคิดก่อนว่า ความพยายามกับดันทุรังนะมันก็เส้นบางๆอยู่แค่นิดเดียว
คุณตันทุกครั้งที่ริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ คุณตันลงเองทุกโปรเจกต์เลย แล้วก็ประสบความสำเร็จขึ้นมา มีเคล็ดลับอะไรไหมฮะ
จริงๆแล้วไม่จริงครับไอ้ที่บอกไปได้สวยไปได้ดีบางอันก็แป๊กก็มีเพียงแต่ผมเป็นคนที่ตัดสินใจเร็วแล้วเวลาแป๊กเลยไม่ใช่ผมจะหยุดทันที ถ้าไม่ใช่นะแต่ถ้าใช่เนี่ยผมจะเป็นคนที่ดื้อที่บ้านผมมาป้าดื้อมากนะครับผมเป็นคนดื้อเราต้องมีหลักคิดก่อนว่า ความพยายามกับดันทุรังนะมันก็เส้นบางๆอยู่แค่นิดเดียว โอเคละไม่มีใครรู้หรอกว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรประสบความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จพูดอะไรมันถูกไปหมดอะ ไม่มีกติกาว่าอันไหนไปได้แน่ๆบางทีมันคือการเวลา นะหรือจังหวะก็แสดงว่าเราตัดสินใจผิดไม่ได้ผิดที่เลือกธุรกิจนะผิดจังหวะในการลงทุน
เอา
บางทีก็เร็วไป
ครับ
บางอย่างก็ช้าไป